แรงขายเข้ามาเยอะมากๆครับ นะ ตอนแรกนึกว่าจะปิดเหนือได้นะฮะ ในส่วนที่แนวต้านนะครับ มองเห็นนะครับว่าเมื่อสักครู่นะครับกราฟทำท่าจะ เบรกแนวขึ้นไปนะครับถูกแรงขายนะครับดันกลับลงมานะครับแรงเทขายมหาศาลนะครับดันกลับลงมาพี่อัยมองว่ายังไม่น่าที่จะผ่านแนวต้านแนวนี้นะครับแนวต้านแนวนี้นะครับแนวต้านแนวนี้มองเห็นชัดเจนนะครับก็ตัดสินใจที่จะกดในแท่ง The Final นะครับ ตอนแรกทำท่าจะเบรกนะครับแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับน้องพี่อัยยังมองว่า ถ้าเบรกนะครับมีโอกาสที่จะ ไปต่อสูงนะครับแต่เห็นแรงเทขายเข้ามาก็ มั่นใจนะครับว่า แรงเทขายตรงนี้มีเยอะจริงนะครับก็ตัดสินใจนะครับวัดปลายไส้นะครับที่แท่ง The Final ก็วินไปนะครับลากันที่1ออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับผม